ไว้เขียนไว้เขียนไว้วันนี้อยู่ในช่วงของ ท่านพัฒนาสังคมหรือท่าน นายกมาอาจจะมีรางวัลถ้าใครตอบได้นะครับสำนึกดี 2มีวินัยนะครับ 3ใฝ่ศึกษา ใฝ่ศึกษาเหมือนที่คลื่น94คลื่น94กำลังเปิดวิทยุชุมชนเพื่อให้เราได้ไปศึกษานะครับตรงนี้การพัฒนานะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่4ใช่ไหมใฝ่ศึกษา 5รู้ค่าคุณธรรม เราต้องมีคุณธรรมด้วย 6นำความเป็นไทยนะครับเราต้องนำความเป็นไทยด้วยเพราะเราเป็นคนไทยใช่ไหมครับต้องนำความเป็นไทยไปสู่อาเซียนที่ ยอดเยี่ยมที่เป็นคนไทยที่สุดยอดนะครับ นำความเป็นไทย 7สายใยครอบครัว ในใครมีครอบครัวบ้าง ยกมือขึ้นใครไม่มีใครมีครอบครัวยกมือขึ้น อ๋อมีครอบครัวกันทุกคนเนาะมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานคุณน้องนะครับก็เป็นครอบครัว7สายใยครอบครัว 8ไม่มัวเมาอบายมุขในใครมัวเมาอบายมุขบ้างยกมือขึ้น ใครมัวเมาอบายมุขบ้างยกมือสูงสูง ในใครกินเหล้าบ้าง ใครสูบบุหรี่บ้าง ใครเล่นไพ่บ้างครับเล่นไฮโลมีไหม มีไหม เราไม่มัวเมาอบายมุขนะครับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายพวกยาเสพติดอย่างเงี้ยเราต้องไม่มัวเมากับสิ่งเหล่านั้น